การวางแผนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ตอนการวางแผนภาษีโดยการกระจายรายได้ ผมแสนดี ผมเป็นผู้แทนจำหน่ายเครื่องสำอาง และเครื่องดื่มบำรุงสุขภาพ ปีที่ผ่านมามีรายได้ 3 ล้านบาท มีต้นทุน 1,800,000 บาท และมีกำไร 1,200,000 บาท แล้วภาษีมันจะเป็นเท่าไหร่กันน้อ เงินได้จากการขายเครื่องสำอาง ถือเป็นเงินได้ตามมาตรา 40 วงเล็บ 8 สามารถเลือกวิธีที่จะหักรายจ่ายได้มากกว่าระหว่าง การหักรายจ่ายเป็นการเหมา 80% ของเงินได้ กับการหักรายจ่ายตามความจำเป็นและสมควร หากเลือกหักรายจ่ายเป็นการเหมา จะนำเงินได้ 3 ล้านบาท หักรายจ่ายเป็นการเหมา 80% เท่ากับ 2,400,000 บาท จากนั้นหักค่าลดหย่อนผู้มีเงินได้ คู่สมรสและบุตร2คน รวม 90,000 บาท จะเหลือเงินได้สุทธิ 510,000 บาท คำนวณภาษีได้เท่ากับ 29,000 บาท หากเลือกหักรายจ่ายตามความจำเป็นและสมควร สามารถนำต้นทุนของสินค้าที่ซื้อมาคือ 1,800,000 บาท จากนั้นนำค่าลดหย่อนมาหักออกจากรายได้ เหลือเงินได้สุทธิ 1,110,000 บาท จะต้องเสียภาษีจำนวน 142,500 บาท หากรายจ่ายเหมาเสียภาษีน้อยกว่า แบบนี้ก็ไม่ต้องคิดมาก เลือกหักรายจ่ายแบบเหมาดีกว่า หักรายจ่ายได้มากกว่า และเสียภาษีเงินได้ต่ำกว่าตั้งแสนกว่าบาท 2 in 1 แบบนี้มันยอดมากจริงๆ การขายเครื่องสำอางและเครื่องดื่ม เป็นกิจการที่ต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม เมื่อแสนดีมีรายได้เกิน 1,800,000 บาท จึงต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม เรียกเก็บภาษีขาย แสนดีอาจจะรอให้รายได้ถึง 1,800,000 บาท ค่อยจดทะเบียน หรืออาจจะให้จริงใจเป็นตัวแทน และจัดสรรรายได้ของแต่ละคน ไม่ให้ถึง 1,800,000 บาท เพื่อที่จะไม่ต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มก็ได้ การที่แสนดีและจริงใจ ร่วมกันเป็นตัวแทนจำหน่าย นอกจากจะทำให้ฐานรายได้ของแต่ละคนลดลง และไม่ต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว ยังมีผลทำให้รายได้พึงประเมินสุทธิของแต่ละคนลดลง ทำให้ภาษีเงินได้ที่ต้องชำระลดลงด้วย สมมุติว่าทั้งสองคนมีรายได้จากการขายสินค้าคนละ1,500,000 บาท เมื่อนำเงินได้หักรายจ่ายเป็นการเหมา 80% และหักค่าลดหย่อนผู้มีเงินได้และบุตรรวม 60,000 บาทแล้ว ทั้งสองคนจะเสียภาษีเงินได้คนละ 7,500 บาท ภาระภาษีรวมของทั้งสองคนหลังการวางแผนภาษี เท่ากับ 15,000 บาท เมื่อเปรียบเทียบกับก่อนการวางแผนภาษีที่ต้องเสียภาษีจำนวน 29,000 บาท จะประหยัดภาษีได้ประมาณ 14,000 บาท การวางแผนภาษีไม่ใช่เรื่องยาก หากเราเข้าใจและสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างสูงสุด จะทำให้เรารวยด้วย เสียภาษีอย่างมีความสุขด้วย ไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆกันอีกต่อไป เสียภาษีช่วยชาติกันดีกว่าครับ